สวัสดีครับพบกับ kitjaDIY อีกครั้งครับ วันนี้ ผมจะพามา เติม น้ำยา แอร์รถยนต์นะครับ ครับ รุ่นนี้ใช้ น้ำยา R134A นะครับ ตัวเนี้ย คือผมลองเปิดตัวเจ้า ฝา แรงดันต่ำกับแรงดันสูงแล้วเนี่ย มันมีลมออกมา ผมก็เลยไม่แน่ใจว่า ไอตัว ศรเติมน้ำยาแอร์เนี่ยมัน หมดสภาพหรือเปล่านะครับ เนี่ยผมลองเปิดดูไม่รู้ว่ามันจะมีเปล่าเพราะว่าเปิดไปทีแล้ว เนี่ยครับ มันจะมีเสียงลมออกมานะครับ เสียงลมออก ลองหายดู นี่นะครับบริเวณหาย นั่นครับ นี่มีกลิ่นของน้ำยาออก ผมก็เลยจะคิดว่า ไหนๆจะเติมแล้วเปลี่ยนศรเติมน้ำยาด้วยดีกว่า นี่ครับเปลี่ยนศรเติมน้ำยาด้วย โลโล นี่ไฮนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือ1น้ำยาครับ 134A เท่าไหร่ 1,000 กรัม นี่นะครับ ของแมกลอน แล้วก็อันนี้เป็นน้ำยากันรั่ว นี่นะครับเป็นน้ำยากันรั่วอีก80 กรัม อันนี้เป็นน้ำมัน น้ำมัน คอมเพรสเซอร์ นะครับนี่สำหรับเติมน้ำยา R134A โอเค นะครับ เราก็จะมีอุปกรณ์การเติม สายวัดมิเตอร์ แล้วก็มีตัวนี่ เสียบเข้าไปกับศรให้ตัวศรเติมน้ำยานะครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้เป็นตัวต่อกับตัว กระป๋องเติมน้ำยานะครับ มันจะมีแท่งเจาะรูอยู่นี่นะครับโอเค นี่ครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนศรก่อน ศรเติมน้ำยาแอร์ก่อน เราก็ต้องถอดของเก่าออกก่อนนะครับ อันนี้เป็น เครื่องมือถอดอันนี้เป็นศร นี่นะครับมันจะมีด้านเล็กกับด้านใหญ่ ถ้าด้านใหญ่ก็จะเป็นด้านไฮนะครับ เพราะมันรูใหญ่ แล้วก็เอาตรงบ่าเนี่ยครับ เสียบเข้าไปในร่องของศร แล้วก็หมุนออก อาจจะแน่นหน่อยครับ แน่นจริงๆ เดี๋ยวขออนุญาต นี่นะครับ สภาพของศรที่มันเสียนะครับ เห็นไหม มันจะร่วงลงมาเห็นไหม สปริงมันเสียครับ เห็นไหม สปริงมันล้า ก็เลยทำให้ตรงยางเนี่ย มันไม่ดันเข้าไปเพื่อที่จะปิดไม่ให้น้ำยาแอร์ไหลกลับนะครับ มันห้อยลงมา ตัวที่โอเคเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้ครับ สภาพ นี่ไหมครับ สอดไอยางมันจะต้องดันขึ้นไปปิดน้ำยาไม่ให้เอา เวลาเราเติมน้ำยามันก็จะเนี่ยดันสปริงแล้วน้ำยาเข้านะครับ มันก็จะดันกลับนะครับ แต่เนี้ยศรตัวนี้สปริงมันเสียแล้วครับนะฮะเห็นไหมยางมันห้อยหมดแล้วนี่นะครับ อันนี้คือด้านไฮแรงดันสูง จากนั้นเราจะมาประกอบอุปกรณ์เกจวัด นี่นะครับเกจวัด ประกอบเกจวัดก่อน กับสาย สายมีอยู่3สายครับ แดงเหลืองน้ำเงินครับ สายสีเหลืองเราจะเข้าตรงกลาง สายสีน้ำเงินเข้าตรงโลสีน้ำเงินนี้ สีแดงก็เข้าตรงไฮสีแดงนี้นะครับ ตามสายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอาตัววาล์วตัวนี้ไปเสียบกับไอตัวจุดเติมน้ำยาแอร์ low กับ high ครับ เนี่ยไปเสียบเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับบอลปลั๊กบอลนะครับ เราต้องดันนี้เข้าไป ดันแล้วไปเสียบที่ตรงหัวเติมน้ำยาแอร์นี่ครับ low high โอเค นี่นะครับ หลังจากที่เราเอาตัววาล์วต่อเข้าไปที่ท่อแก๊สไอท่อน้ำยาแอร์นะครับ นี่ high เราจะต้อง close ดูก่อนนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาไว้ให้สุด เพื่อที่จะปิดไว้ก่อนนะครับ เหมือนกันครับ ฝั่งโลก็เหมือนกันครับ นี่นะครับ นี่ฝั่งโลก็ต้องหมุนทวนเข็มปิดไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาท่อเติมน้ำยามาต่อเข้ากับตรงนี้ ทั้งโลแล้วก็ไฮนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะเติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์เนี่ยครับ เข้าไปในท่อสีฟ้านี่ให้เต็มนี่ครับ มันคอมเพรสเซอร์ จากนั้นเราก็จะเอาวาล์วตัวนี้ครับ มาสวมที่ตัวน้ำยากันรั่วนะครับ Stop Leak นี่นะครับ กันรั่วนี่แต่ว่าก่อนอื่นเราจะต้องทำการคลายตัววาล์วนี้ปิดไว้ก่อนนะครับ ปิดก็คือเรา นี่นะครับ ปิดก็คือการหมุนทวนเข็มนาฬิกา เพื่อที่จะให้พินตัวนี้มันถอยกลับไปไม่งั้นมันจะเจาะตรงนี้ แล้วแก๊สมันก็จะออกนี่ทั้งหมดเลยครับ เราจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาก่อน จากนั้นเราถึงจะหมุนอันนี้เข้าไป สวมเข้าไปนี่ครับเดี๋ยวนี่ครับหมุนนี่แล้วก็จากการล็อกนี่ซะนี่ชึบนี่นะครับ จากนั้นเราก็เอาตัวนี้มาต่อเข้ากับสายสีเหลืองนี่นะครับต่อเข้ากับสายสีเหลืองนี่โอเคเสร็จจากนั้นเราก็จะไปสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็เปิดแอร์เพื่อที่จะให้ตัวอันนี้มันครับแต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะเปิดจุดตรงนี้ เราจะต้องหมุนเปิดน้ำยาแอร์เปิดน้ำยากันรั่วนี้ก่อนแล้วก็มาคลายตรงเจ้าวาล์วตรงที่จะเข้าเกียร์เนี่ยเพื่อที่จะดันอากาศออกจากท่อให้หมดก่อนนะครับโอเคเริ่มเข้าแล้วนะครับเราก็ต้องมาเปิดปิดตรงนี้เอานะครับน้ำยาต่อน้ำยานี้เข้ามา แล้วก็เปิด